มาเรื่องแล้วนะครับราคาน้ำมันราคาทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นสูงเลยหลังจากเกิดสงครามที่ทางอิสราเอลครับเกิดอะไรขึ้นความขัดแย้งทำไมฝั่งนี้ถึงตึงเครียดมากนักจะลุกลามหรือไม่เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับเพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับรวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้นดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีกหกเดือนข้างหน้าอีกสามปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปจะชวนคุยเรื่องของเหตุการณ์สงครามที่เกิดขึ้นทางอิสราเอลนะครับเรียกว่าการโจมตีครั้งรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้โดยผู้เสียชีวิตรวมกว่า หนึ่งพัน คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองฝั่งนะทำให้ราคาทองคำโลกนะครับมีการดีดตัวขึ้นไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับดอลลาร์ต่อทรอยออนนะตีเป็นเงินไทยเนี่ยบาทหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับก็เรียกว่าเวลาที่เกิดความไม่แน่นอนเกิดสงครามเกิดความวิปโยคแบบนี้เนี่ยนะครับทองคำเป็นทรัพย์สินปลอดภัยที่หลายคนเนี่ยก็วิ่งเข้ามาถือในช่วงเหตุการณ์วิกฤตนั่นเองคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นและจะลุกลามหรือเปล่าเพราะช่วงหลังนี้เราเห็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับสงครามความรุนแรงเนี่ยมากมายนะครับเช่นตัวยูเครนนะครับแล้วก็รัสเซียและอีกอย่างนึงคือเรื่องของไต้หวันนะครับถึงแม้ว่าไต้หวันเนี่ยจะเปราะบางมากแค่ไหนนะครับแต่ก็ไม่ได้เกิดอะไรปุ้งปั้งขึ้นจริงๆจังๆนะครับอาจจะมีการขู่กันไปขู่กันมาแต่วันนี้เนี่ยนะครับในฝั่งของอิสราเอลเองเนี่ยมาเกิดสงครามในพื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับและล่าสุดเนี่ยทางนายกอิสราเอลก็ประกาศแล้วว่าอิสราเอลเข้าสู่สงครามเป็นที่เรียบร้อยครับแต่ต้องขอเกริ่นเรื่องของปมความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์กันก่อนนะครับที่มียาวนานมากว่าหนึ่งร้อยปีครับก่อนหน้านี้ดินแดนเป็นของทางปาเลสไตน์นะครับแต่ก็มีคนยิวเนี่ยมาอยู่ด้วยหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งผู้คนอาหรับนะครับที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยในประเทศรอบๆเนี่ยก็ต่างคนต่างไม่ได้เห็นด้วยนะครับพออิสราเอลเนี่ยทำการประกาศเอกราชไม่ขึ้นตรงต่ออังกฤษไม่มีอังกฤษเนี่ยมาคุ้มกันแล้วนะครับทำให้ประเทศกลุ่มเหล่านี้เนี่ยจึงเริ่มลุกคืบเข้ามาเอาดินแดนที่อิสราเอลเอาไปเนี่ยกลับคืนมานั่นเองนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเกมพลิกว่าอิสราเอลเนี่ยเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์เข้มแข็งปึกเม็ดเงินสนับสนุนจากทางอังกฤษทางอเมริกาเนี่ยก็มีมากอีกด้วยทำให้ไปไปมาๆนี่นะครับที่ดินแดนประมาณครึ่งครึ่งเนี่ยเป็นของปาเลสไตน์บ้างเป็นของอิสราเอลบ้างนะครับต่อมาในอิสราเอลเนี่ยนะครับเริ่มที่จะลุกคืบมากๆจนกินพื้นที่เนี่ยแทบทั้งหมดเลยครับซึ่งในฝั่งของสหรัฐอเมริกาเองนะครับก็ถือว่าอยู่ฝั่งอิสราเอลเต็มตัวเลยก็ว่าได้นะครับอย่างเช่นสมัยคุณคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับมีการประกาศรับรองที่ราบสูงโกลันเนี่ยเป็นของอิสราเอลด้วยนะซึ่งก็เป็นดินแดนข้อพิพาทตรงแถบซีเรียนะครับและเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในแถบภูมิภาคนี้เลยครับไม่พอนะครับมีการประกาศยอมรับเยรูซาเล็มนะครับเป็นเมืองหลวงของทางอิสราเอลด้วยนะที่จริงที่นี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของคนสามศาสนาเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับทางสหรัฐเนี่ยก็ยกให้อิสราเอลดื้อๆไปเลยฮะซึ่งแน่นอนว่าสร้างความไม่พอใจในแถบภูมิภาคนี้เป็นอย่างมากนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะอิสราเอลเองก็เข้มแข็งสหรัฐเองก็เป็นเจ้าโลกทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าเศรษฐกิจเนี่ยนะครับฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปเนี่ยกินเรียบครับ ต้องบอกเลยว่าอเมริกาเนี่ยครับมีฐานทัพนะฮะแล้วก็มีบทบาทในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยมาอย่างช้านานตั้งแต่สมัยเปโตรดอลลาร์แล้วที่มีการจับมือกับทางซาอุดิอาระเบียนะครับในการค้าขายน้ำมันในภูมิภาคด้วยเงินสกุลดอลลาร์ครับแลกกับการคุ้มครองตอนนั้นเนี่ยซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมาไม่ถูกกันนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าสหรัฐอเมริกาในหลังๆเนี่ยครับก็มีการเพลี่ยงพล้ำไปหลายสมรภูมิเหมือนกันนะครับเช่นทางซีเรียเองก็ตามที่พ่ายแพ้ให้กับทางรัสเซียและทางอิหร่านนะครับและต่อมาเนี่ยก็เป็นการออกมาจากอัฟกานิสถานนะครับที่เคยตั้งกองกำลังตรงนี้เนี่ยมานานกว่า ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวครับนอกจากนั้นแล้วนะครับในเวลาที่ไล่เลี่ยกันต่อมาเนี่ยก็ทำการออกจากอิรักด้วยนะครับนั่นหมายความว่าบทบาทของสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลางเนี่ยนะครับค่อนข้างเบาบางลงไปอย่างน่าใจหายครับลองนึกภาพนะครับว่าพันธมิตรในฝั่งตะวันออกกลางเนี่ยก็มีแก๊งของอเมริกาเยอะเช่นเดียวกันเช่นทางซาอุดิอาระเบียนะครับ ยู เอ อี อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าพอสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับลดบทบาทในฝั่งนี้เนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยก็ค่อนข้างว้าเหวหรืออยู่ในความไม่ปลอดภัยเลยทีเดียวครับซึ่งในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มออกจากภูมิภาคนี้ไปแล้วนะครับในฝั่งของทางจีนเนี่ยก็ได้มาแผ่อิทธิพลในภูมิภาคนี้มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับซึ่งจีนกับอิหร่านเนี่ยมีการจับมือกันอย่างช้านานแล้วนะครับซื้อขายน้ำมันกันเนี่ยถึงแม้ว่าอิหร่านจะถูกคว่ำบาตรอย่างหนักก็ตามแต่จีนก็ยังคงซื้อขายนะครับถือว่าเป็นพันธมิตรสำคัญคนหนึ่งเลยรวมถึงรัสเซียครับก็มีความสัมพันธ์กับอิหร่านเช่นเดียวกันในการซื้อขายอาวุธนะครับหรือแม้กระทั่งการร่วมรบกันในฝั่งของตัวซีเรียเองก็ตามครับอิหร่านถือว่าเป็นประเทศที่มีน้ำมันสำรองเนี่ยเยอะอันดับต้นๆของโลกนะครับแต่ว่าด้วยเหตุการณ์การคว่ำบาตรการ sanction เนี่ยทำให้อิหร่านเนี่ยเศรษฐกิจไม่ได้ดีเท่าที่ควรสิ่งหนึ่งนะที่เป็นจุดหัวใจสำคัญนั่นคือตรงอ่าวเปอร์เซียตรงนี้นั่นเองนะครับที่เป็นอ่าวที่มีพลังงานอยู่มากมายรวมถึงเป็นทางเดินขนส่งน้ำมันที่สำคัญอันดับ top ๆของโลกใบนี้ด้วยนะครับหากดูจริงๆจะเห็นภาพว่าติดกับอิหร่านคูเวตนะครับซาอุดิอาระเบียบาเรนกาตาร์ ยู เอ อี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็เรียกว่าอ่าวอ่าวนี้นะครับความมั่นคงด้านพลังงานเนี่ยอยู่ที่ที่นี่เลยครับซึ่งปกติแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็มีกองเรือของสหรัฐอเมริกาในการที่จะคุ้มกันอยู่นะครับกลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันในฝั่งนี้เนี่ยอย่างเช่น ยู เอ อี ซาอุดิอาระเบียก็ทำการเข้าร่วมกับกองเรืออันนี้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะ ยู เอ อี ทำการถอนตัวออกจากกองเรือสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะครับคำถามว่าทำไมกันแน่ถูกไหมฮะก็เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับภัยคุกคามหลักๆของกลุ่มประเทศพวกนี้เนี่ยก็คือทางอิหร่านนั่นเองนะมีการปะทะกันในดินแดนตรงอ่าวเปอร์เซียเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับอเมริกาก็ช่วยคุ้มกันอยู่นั่นแหละแต่ว่าล่าสุดนะครับทางจีนเองก็ถือว่าเป็นกาวใจนะสมานฉันท์ระหว่างขั้วอำนาจซาอุดิอาระเบียและก็อิหร่านนะครับเรียกว่าสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในรอบหลายปีเลยนะครับความขัดแย้งที่โอ้โหหลายทศวรรษเนี่ยก็มาจับมือกันจนได้ฮะและแน่นอนนะครับว่านอกจากการจับมือของซาอุดิอาระเบียก็อิหร่านแล้วนะครับก็คือมีการเพิ่มความเหนียวแน่นมากขึ้นในกลุ่มสมาชิกของ บริกส์ นั่นเองนะครับก็คือซาอุดิอาระเบียอิหร่านเนี่ยนะก็เป็นสมาชิกของกลุ่ม บริกส์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงทาง ยู เอ อี ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าคู่อริคู่ตรงข้ามกันในตะวันออกกลางทั้งหมดเนี่ยนะครับต่างเข้าร่วมกับจีนครับและแน่นอนว่าทิ้งอเมริกาแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับโดยทางจีนเนี่ยนะครับมีการแนะให้ซาอุดิอาระเบียอิหร่านอิรัก ยู เอ อี กาตาร์บาเรนเนี่ยนะครับผนึกกำลังกันนะสร้างพันธมิตรกองทัพเรือร่วมกันเพื่อความมั่นคงด้วยนะครับก็จำได้ไหมครับตรงอ่าวเปอร์เซียเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไปจับกับอเมริกาหมดเลยนะฮะแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับอิหร่านวันนี้เนี่ยครับมีอิหร่านเข้ามาร่วมกลุ่มแล้วนะครับแต่ไม่มีอเมริกาครับซึ่งเห็นในเช้าตอนนี้เนี่ยขั้วของอิหร่านจีนเนี่ยนะครับเริ่มรุกคืบเข้ามาอย่างมากมายคำถามคือแล้วใครที่อยู่ขั้วตรงข้ามครับอยู่ฝั่งของอเมริกานั่นคือทางอิสราเอลนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ที่อิสราเอลเนี่ยค่อนข้างอยู่ได้อย่างมั่นคงเข้มแข็งนะครับก็ต้องเรียกว่าบารมีของอเมริกาที่มีบทบาทในภูมิภาคนี้จำนวนมากรวมถึงอิสราเอลก็แกร่งจริงๆนะครับแต่พออเมริกาที่หายไปเนี่ยครับอิสราเอลก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวมากยิ่งขึ้นครับซึ่งการรวมตัวของกลุ่ม บริกส์ นะครับหลายคนจะมองในฝั่งของด้านเศรษฐกิจการค้าขายซะเป็นสำคัญนะครับซึ่งก็ทำการลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์นะมีการเทตัว ยู เอส Treasury นะครับหรือว่าพันธบัตรการอเมริกาเนี่ยออกมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับเพียงแค่หนึ่งเดือนนะฮะประเทศในกลุ่ม บริกส์ เนี่ยดัมกระจุยกระจายอยู่ที่ สิบเจ็ด billion ดอลลาร์เลยนะครับได้แก่ทั้งจีนบราซิลซาอุดิอาระเบียนะครับก็คือเทออกมาเพียงแค่เดือนเดียวนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญนะฮะถือว่าเยอะมากๆครับในทางกลับกันนะครับทางธนาคารกลางทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะจีนเนี่ยก็ทำการเข้าซื้อทองคำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยอย่างเช่นก่อนนี้ไทยเราก็มีการซื้อทองคำเข้าไปด้วยนะครับซึ่งจีนเองเนี่ยเข้าซื้อหลายเดือนติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็พร้อมกับธนาคารกลางหลายๆประเทศทั่วโลกที่อย่างแรกเลยก็คือกระจายความเสี่ยงจากการถือเงินดอลลาร์มากเกินไปครับเพราะมีเคสเรื่องของการฟรีซบัญชีด้วยอีกอย่างนึงนะครับก็เรื่องของการที่ขั้วโลกเนี่ยเริ่มที่จะแบ่งแยกมากขึ้นเงินสกุลดอลลาร์อย่างเดียวอาจจะไม่ปลอดภัยซะแล้วครับแต่มากกว่านั้นนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีพันธมิตรที่เพิ่มขึ้นมาได้แก่ ยู เอ อี ซาอุดิอาระเบียนะครับอียิปต์อาร์เจนตินาอิหร่านเอธิโอเปียนะครับซึ่งหลายคนจะมองว่าเฮ้ยประเทศกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็เศรษฐกิจย่ำแย่มาลอมมารอกกันอยู่แล้วมารวมตัวกับบริกจะไปเกิดอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เห็นคือเรื่องของภูมิศาสตร์ครับอียิปต์เนี่ยครับอาร์เจนตินาเนี่ยนะครับหรือว่าเอธิโอเปียเนี่ยก็อยู่ในจุดที่มีช่องแคบสำคัญสำคัญนะครับถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการทำสงครามรบพุ่งเรื่องของเรือนั่นเองจะเห็นภาพว่าพอสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับเริ่มที่จะเพลี่ยงพล้ำในหลายสมรภูมิแล้วก็เริ่มที่จะแหมไม่ได้น่ากลัวเหมือนเดิมเหมือนประมาณว่าเสือกระดาษรวมถึงเศรษฐกิจของพวกเขาเนี่ยก็อ่อนแอลงแบบไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนักนะครับจึงเกิดการรบพุ่งกันที่ยูเครนด้วยการลุกรานยูเครนของทางรัสเซียเนี่ยก็เป็นการบ่งบอกว่ารัสเซียเนี่ยก็ไม่ได้กลัวอะไรอเมริกานะครับเอาเลยฮะซัดเลยรวมถึงท่าทีที่แข็งขังของจีนเองเนี่ยที่ก่อนหน้านี้จีนเนี่ยค่อนข้างโอนอ่อนนะครับเรียกว่านวมเหล็กนะฮะก็คือข้างนอกเนี่ยดูนุ่มนวลแต่ข้างในนี้เข้มแข็งแต่หลังๆเนี่ยจีนเรียกว่าสวนกลับแหลกครับก็เรียกว่าด่ามาด่ากลับไม่โกงนะครับนั่นหมายความว่าท่าทีของทางอีกขั้วโลกหนึ่งทั้งรัสเซียเองทั้งจีนเองก็มีความแข็งขืนนะครับกับทางฝั่งชาติตะวันตกมากยิ่งขึ้นไม่เอ็นอ่อนเหมือนเมื่อเมื่อก่อนและสุดท้ายเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาคือกลุ่มฮามาสเนี่ยทำการโจมตีอิสราเอลนั่นเองซึ่งก็ต้องเรียกว่าความขัดแย้งเนี่ยความไม่ชอบกันเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยด้วยบารมีพี่ใหญ่ไงก็เลยไม่ได้กล้าอะไรมากแต่วันนี้ดูเหมือนจะมีการรุกคืบมากขึ้นเรื่อยๆในหลายพื้นที่จริงๆครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางจีนเนี่ยก็ได้ทำการพบปะกับผู้นำของทางปาเลสไตน์นะครับแล้วก็พร้อมแจ้งต่อชาวโลกด้วยว่าเราเนี่ยจะสนับสนุนอุดมการณ์อันชอบธรรมของชาวปาเลสไตน์นะครับแล้วก็สนับสนุนในการฟื้นฟูสิทธิในชาติอันชอบธรรมของพวกเขาครับซึ่งผู้นำปาเลสไตน์เนี่ยก็ทำการเยือนกรุงปักกิ่งนะครับซึ่งเป็นเวลาในประวัติศาสตร์เลยทีเดียวครับซึ่งพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยก็เพ่งเล็งไปยังอิหร่านนะว่าอิหร่านเนี่ยอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้หรือเปล่า เพราะว่าอายุยุทโธปกรณ์เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับแต่อิหร่านเนี่ยก็ปัดว่าเขาเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่เบื้องหลังของกลุ่มฮามาสนะครับแล้วก็มีการเย้ยด้วยนะว่าหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลเนี่ยล้มเหลวครับแต่ถึงแม้อิหร่านเนี่ยจะบอกว่าไม่ได้เอี่ยวนะครับกับกลุ่มฮามาสก็ตามนะแต่ว่าก็ยังยืนหยัดหนุนทางปาเลสไตน์ครับหรือพูดอีกนัยนึงก็คืออิหร่านอยู่ข้างปาเลสไตน์นั่นแหละครับโดยให้อิหร่านบอกด้วยนะครับว่าการที่ปาเลสไตน์เนี่ยทำไปเนี่ยก็คือการปกป้องตนเองอย่างชอบธรรมต่อการยึดครองอย่างกดขี่ครับและยังบอกอีกว่าเราเนี่ยนะครับขอยืนหยัดอย่างหนักแน่นในการสนับสนุนปาเลสไตน์ครับแต่ยังก็ตามนะครับเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องการตอบโต้ครั้งนี้เนื่องจากเป็นการกระทำของทางปาเลสไตน์แต่เพียงผู้เดียวครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับสหรัฐอเมริกายังไม่พ้นพบหลักฐานที่โยงอิหร่านหนุนหลังกลุ่มฮามาสนะครับพอเกิดเหตุการณ์สงครามล่าสุดไปเนี่ยนะครับทางคุณโจไบเดนเนี่ยก็ออกมาออกโล่ปกป้องอิสราเอลเลยนะครับอย่างแรกคือประณามการโจมตีดังกล่าวนะครับแล้วก็ให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนทางอิสราเอลก็เรียกว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอิหร่านเลยฮะล่าสุดเนี่ยเงินสกุลของอิสราเอลเนี่ยมีการร่วงหล่นอย่างรวดเร็วนะครับก็มาจากว่าเกิดความไม่สงบวุ่นวายนั่นเองค่าเงินเนี่ยก็ผันผวนไปด้วยเลยนะครับซึ่งมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอเมริกากำลังยื่นมือช่วยเหลือยูเครนอยู่นะครับมีการให้เงิน funding ไปเป็นถึงหนึ่งแสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็เริ่มมีปัญหาในการที่จะร่างตัวงบประมาณชุดใหม่ให้กับทางยูเครนอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ล้านอีกด้วยคำถามคือเท่านี้เนี่ยมีการเปิดศึกสองด้านนะครับในฝั่งของทางอิสราเอลเองก็ตามอเมริกาจะต้องเอาเงินเอาทหารมาช่วยฝั่งนี้ด้วยหรือไม่และงบประมาณที่ต้องลงในยูเครนที่แบบว่าก็จะพ่อแง่แม่งอนเริ่มจะขาดขาดส่งๆกันแล้วเนี่ยจะมีไปอุดหนุนฝั่งนั้นหรือเปล่าในฝั่งของยุโรปเองก็เริ่มที่จะกักเก็บนะครับอาวุธของตัวเองเอาไว้กันแล้วไม่ค่อยส่งให้ยูเครนแล้วครับต่อไปเป็นปฏิกิริยาของในฝั่งของทางซาอุดิอาระเบียนะครับอียิปต์กันบ้างนะซึ่งสองชาตินี้นะครับก็ทำการเรียกร้องนะฮะให้ยุติการยกระดับความรุนแรงระหว่างอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์โดยทันทีครับก็คือไม่ได้มาเข้าข้างฝั่งไหนแต่ว่าขอให้ยุติความรุนแรงทั้งสองฝั่งเลยนะครับซึ่งทางฝั่งของรัสเซียเองก็เช่นเดียวกันนะครับมีการเรียกร้องให้อิสราเอลและก็ปาเลสไตน์เนี่ยทำการหยุดยิงนะครับให้ละทิ้งความรุนแรงนะให้ใช้ความยับยั้งชั่งใจนะครับและสร้างกระบวนการการเจรจามุ่งเป้าหมายไปยังการสร้างความสันติภาพที่ครอบคลุมและก็ยั่งยืนนะครับและนี่เป็นสิ่งที่รอคอยมานานสำหรับทางตะวันออกกลางนะก็คือไม่ได้คนเห็นด้วยกันทั้งนั้นนะครับซึ่งทางการจีนเองก็เช่นเดียวกันนะครับมีการเรียกร้องให้อิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยหยุดยิงทันทีครับพร้อมกับยืนยันด้วยนะครับว่าจะสนับสนุนการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์อิสระครับอีกทั้งบอกด้วยนะครับว่าการกลับมาเกิดความขัดแย้งเนี่ยแสดงให้เห็นว่ากระบวนการสร้างสันติภาพไม่อาจจะปล่อยให้ยืดเยื้อต่อไปได้แล้วต้องรีบทำอย่างเร่งด่วนซึ่งนั่นหมายความว่าบทบาทของจีนเองเนี่ยก็เหมือนจะเป็นคนกลางนะครับที่มาไกล่เกลี่ยความขัดแย้งครับไม่ได้เข้าข้างใครเป็นพิเศษนะครับซึ่งในฝั่งของสถานทูตอิสราเอลประจำกรุงปักกิ่งเนี่ยก็มีการโพสต์ขอบคุณด้วยนะฮะและมีการหวังว่าจีนเนี่ยจะแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและสนับสนุนทางอิสราเอลในช่วงเวลาที่ลำบากแบบนี้แต่ก็ตามนะครับตอนนี้เนี่ยทางสหรัฐอเมริกาทำการเคลื่อนเรือรบมุ่งหน้าสู่อิสราเอลแล้วนะครับก็เรียกว่านี่เนี่ยคือเหตุการณ์สำคัญนะที่จะแปรเปลี่ยนเรื่องของขั้วอำนาจของโลกใบนี้นะครับอาจจะทำให้เกิดความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นด้วยซึ่งสงครามและความรุนแรงเนี่ยก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดหรอกนะครับสังเกตได้จากทางฝั่งรัสเซียเองทางจีนเองหรือใครหลายคนก็บอกว่าไม่สนับสนุนเหตุการณ์ครั้งนี้ให้มันเกิดขึ้นรุนแรงขึ้นอย่างไรขอให้เหตุการณ์สงบโดยเร็วด้วยกันนะครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live นะครับและขอเวลาหนึ่งวินาทีนะกดติดตามช่องนี้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสบายใจ ฟังข้อมูลเชิงลึกนะผมมีห้องเรียนวงในนะกดสมัครสมาชิกข้างล่างนี้ได้เลยครับขอบคุณทุกคนเจอกันที่หน้าสุดท้ายที่นั้นก่อนก็เลยก่อนสวัสดีครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้คุณจะรู้ได้เลยว่าอีกหกเดือนข้างหน้าอีกสามปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะมีความเสี่ยงมีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.